กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็อยู่ในช่องลงท่งลงท่า channel นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาใส่เบ็ดปลานะครับ มื้อนี้มีสองเหยื่อครับ เหยื่อจิ้งหรีดกับเหยื่อไส้เดือนนะครับ ไปกันเลยครับ มื้อแลงสิมีแต้มบ่ ผมพาไปใส่ครับ ไปเลย ครับ เบ็ดผมใส่ไว้ มื้อแลงต้องมีผลงานแน่นอนครับ มื้อแลง นี่ครับ จัดไปครับ มื้อแลง ครับ ใส่เบ็ด เดี๋ยวตอนเย็นรอชมผลงานกันได้เลยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ใส่สวยเฮามาแล้วครับ แต้มหนึ่ง นี่ครับ ใส่สวยเฮามาแล้วครับ หนึ่งแต้ม ไปครับ ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลครับ ยาวไปครับ ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล สถานการณ์เบ็ดอย่างนี้ นิ่งๆ อย่างนี้ อะไร เห็นหนวดแล้ว พี่น้อง พี่น้อง เห็นหนวดแล้ว โอ้ หลุดพอดี โอ้ เบ็ดหลุดพอดีพี่น้อง ได้การ ขออนุญาตเก็บผลงานนะครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เปิด คันเบ็ดไปจังซี่ คันเบ็ดไปจังซี่ อยู่บ่นี่พี่น้อง เหมือนเห็นหัวพี่น้อง เหมือนเห็นหัว อยู่บ่น้อ อยู่ไสน้อบัดนี้ อยู่บ่น้อ มาพี้แล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดผมจั่งสิเอาได้พี่น้อง เห็นโตมันบ่ เห็นโตมัน โอ้ เบ็ดผม หัวมันอยู่ทางไหน พี่น้อง พี่น้อง จั่งใดผมจั่งสิเอามันได้ เหลือแต่หัวเด้อ ที่คาหญ้าอยู่นี่ อย่าเด้อ อย่าเด้อ เนี่ยพี่น้อง เบ็ดผมอยู่เพีย ผมใส่ไปพุ้น เบ็ดมาพี้ เด้อ อย่าเด้อ โอ้ย แบตก็สิเบิด พอแบต จั่งใดจั่งสิได้มันพี่น้อง เบ็ดกูขายอยู่ไสวะ เอ้า โอ้ พี้ พี้เบ็ดผม พันมา พันมา โอ้ อยู่พี้ อย่าหมุน อย่าหมุน เออ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ใจเต้นตึบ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 เลย เอ้ย ขออนุญาตเก็บแต้มก่อนเด้อครับ ใหญ่แฮง ใหญ่แฮงตัวนี้ ครับพี่น้องครับ หลังจากมื้อคืนนี้โทรศัพท์ผมแบตเบิดนะครับ ผมสิพามาเบิ่งปลานะครับ ผลงานเมื่อคืนนี้ ได้อยู่ครับ ปลาไหลใหญ่เนาะ ฮะ เฮ็ดหยังอะ ปลาค่อน้อย สาวกำนัน มันสิตายแล้วนี่
แล้วไปแกงกิน
แกง
เออ แกงใส่หน่อไม้ส้ม มันได้กิน ได้กินกับข้าว
อันไหนก็
ไปกินข้าวเฮือนพุ้น ไปแกงใส่หน่อไม้ส้มพุ้น เอาโตสิตายน่ะ ไปกินพุ้น
เจ้าเบิ่งปลาไหลตัวนี้
เอาให้ไปเบิ่งเด้อ
ให้เจ้าเลยเบิ่ง
บ่ เอามือ เอาให้เบิ่ง มือโทรศัพท์ผู้ใดเบิ่ง ไปเท่านี้ติ
<laughs>
โอ้โห มันสิเป็นจันฟ้อนนั่นน่ะ มันเป็นหัว
ติ
เออ มันเป็นหูปลาไหลเนาะ เป็นจันฟ้อนน่ะ
แม่นบ่
แม่น ปลาไหลใหญ่ได้เท่านี้ติ
ได้เท่านี้
โอ้ย เท่านี้ เอาจับเอาตัวตายไปเฮ็ดให้กินบ้านไป เอาหยังมาจับใส่ เอาหยังไปขังไว้ เอาเข้าไปไว้พุ้น ไปขังไว้ ไป ไปพุ้น ไป เข้าไปไว้พุ้น ได้นั่น กินข้าวแล้ว หนูจะไปรับเงินก่อนนะค่อย